กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะ พบกับผมนายจิรวินใจประดิษฐ์นะ ว้าว นะฮะ วันนี้พบกับผมนะฮะ พระเครื่องนะครับพระเครื่องวันนี้ก็จะมีหลวงพ่อวัดปากน้ำที่ใครมองหาอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะสักรุ่นหนึ่งที่ ราคาไม่ข้าม พันนะครับราคาที่ยังไม่ข้ามพัน ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ว่า เช่าบูชาไปแล้ว ไม่แพงนะสบายใจใช้ดีพุทธคุณสูงนะครับนะเป็น เราก็รู้กันอยู่แล้วนะวัดปากน้ำพุทธคุณเป็นยังไงนะเราไม่ต้องอธิบายกันเยอะนะครับแต่ผมจะมีนำเสนอพระอยู่รุ่นหนึ่งนะฮะ เป็น นะ สมเด็จวัดปากน้ำเนื้อชนวนนะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชนวนนะฮะพระทองแดงไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เนื้อชนวนนะครับ เป็น พระที่สร้างเยอะพอสมควรนะครับและยังพอหาได้ นะครับ ผมก็ยังไม่เจอเลยนะครับตอนเจอองค์นี้องค์เดียวตอนนี้นะครับน่าจะมีเริ่มเก็บแล้วน่าจะมีคนเริ่มเก็บแล้วนะครับเป็นพระพุทธคุณ นะเมตตามหานิยมค้าขายอธิษฐานเอานะครับอยากถูกหวยอยากนู่นนี่นั่นอยากได้รถอยากได้บ้านอธิษฐานเอาและตั้งใจทำ นะตั้งใจทำนะครับ นะคะเป็นพระที่หลวงพ่อ สดวัดปากน้ำ พูดไว้แต่ต้องเป็นรุ่นเขานะ1 2 3เป็นรุ่นของเขา นะครับรุ่นนี้ก็สร้างเสริมขึ้นมาน่าจะเป็นอัญเชิญมาสร้างนะฮะ รุ่นนี้ผมขอ นำเสนอนะครับนะเป็นพระรุ่นที่ราคาย่อมเยานะฮะย่อมเยาเนี่ยยังไม่ข้ามพันนะครับแต่ถ้าเนื้อเงินก็ ข้ามไปแล้วนะฮะ 1,500 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 สวยๆ ผิวสวยๆลุ้งๆนะครับก็เกิน 2,000 ไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อทองคำรุ่นนี้มีเนื้อทองคำด้วยนะเนื้อทองคำราคาทองคำ บาทละเท่าไหร่นะครับบวกไปอีก นะบวกไปอีกประมาณ 50% ก็ประมาณก็ 40,000 ก็เพิ่มไป3เป็น 50,000 นะครับ ประมาณนั้นไม่ 50,000 ก็ 60,000 เนื้อทองคำนะ เป็นยังไงนี่ไงงานเป็นอย่างนี้นะฮะพระแท้ๆนะฮะทุกองค์ต้องมีโค้ดนะครับ เห็นไหมทุกองค์ต้องมีโค้ดนะครับมีรอยตัดนะรอยตัดแต่งสบายนะฮะ นะครับ เห็นไหม เป็นแบบ หล่อนะครับหล่อนะผมว่าน่าจะหล่อนะนี่มีรอยช่อ พระสวยๆเดิมๆอย่างนี้นะแบบในหนังสือเลยนี่เดี๋ยวให้ดูในหนังสือนี่ครับนี่ นี่สมเด็จวัดปากน้ำรุ่นซื้อที่ดินถวายนะฮะเนื้อทองแดงนะอยู่ประมาณ800นะครับ นะอยู่ประมาณ800ใครสนใจบูชาลองเสนอราคามานะครับนะแต่ทุกส่งขอค่าส่งหน่อยเนาะเพราะว่าบางที่ก็ เกือบ100เลยนะ ครับ องค์นี้ผมตั้งอยู่ประมาณ500นะแต่ใครสนใจลองเสนอราคามาแล้วพิมพ์ปิดได้ นะครับคลิปนี้ผมจะลง TikTok และ Facebook และ YouTube นะครับ แอป3แอปนี้ผมจะลงไว้ใครสนใจทักแชททักไลน์ทัก TikTok มาได้เลยนะครับ TikTok อาจจะไม่ค่อยอ่านเท่าไหร่นะฮะแต่ผมแนะนำให้เป็น LINE เพราะทักมาปุ๊บขึ้นเลยนะครับพระรุ่นนี้ แบ่งปันให้ไปนะครับผมตั้งไว้อยู่ที่500อันนี้เนื้อทองแดงนะอันนี้เนื้อทองแดงนะแต่นี้เนื้อชนวนเนื้อชนวนน่าจะไม่เยอะนะครับนะ ผมตั้งไว้500นะครับนะ แต่ถ้ากล่องเดิม800ได้แน่นอนนะถ้ามีกล่องได้เลย800ต้องได้800ขึ้นไปนะครับแต่ถ้าไม่มีกล่องก็อยู่400 500 300 400 500นะครับแต่องค์นี้สวยๆนะฮะ ถ้าใครเอาผมก็จะแถมกรอบไปให้ด้วยนะกรอบอย่างนี้ไปเลยนะครับเดี๋ยวใส่กรอบไปให้เอา500นะครับใครสนใจพิมพ์ปิด ทักแชทไลน์มาได้เลยนะครับนะผมชื่อไลน์ผมชื่อบอลนะแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนบอลเครื่องเพราะว่า ผมทำงานอยู่เดี๋ยวเขาจะ งิ้งกับผมกันนะแต่ก็ส่งทุกไลน์นะส่งทุกนะคนนะครับล่าสุดผมได้กำไรอยู่ ส่งไปให้ลูกค้านะครับอยู่ที่ตรัง ก็โดนค่าส่งไป80กว่าบาทนะครับ88 บาทนะครับ ก็ส่ง2รอบไปก็100กว่าบาทนะครับนะแต่ก็ต้องทำกำไรผม50 60เอาหมดนะครับเพราะ นะฮะต้องเก็บตังค์ต้องหัดเก็บหัดเล่นเริ่มเล่นแล้วแล้วก็จะเริ่มทำธุรกิจแล้วนะครับเนาะ องค์นี้ใครสนใจพิมพ์ปิดแชทไลน์มานะครับเดี๋ยวผมถ่ายรูปปุ๊บปุ๊บปุ๊บไว้ให้สวยแล้วกันเนาะนะคุยแบบเป็นเองนะฮะไม่มีการมามโนความน่าเชื่อถืออะไรทั้งสิ้นนะดูการส่งของผมเอานะครับส่งโอนมาแพ็คส่งสมมติว่าเย็นนี้ สมมติว่าคุณปิดเย็นนี้พรุ่งนี้เที่ยงส่งเลยนะครับพรุ่งนี้เที่ยงส่งเลยนะครับเพราะว่า ต้องส่งเที่ยง ถ้าเลยเที่ยงไป โอนมาเลยเที่ยงไปก็ต้องส่งเที่ยงอีกวันหนึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับว่าผมจะเอาพระองค์ใดมาแบ่งปันให้ลูกค้าท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะที่สนใจนะครับ บ๊ายบาย